เดี๋ยวเราจะมาตีอันนี้กันนะครับ CURSED Longbow นะ อย่างแรกเลยที่เราต้องใช้นะครับก็คือรับ Oridecon นะครับ จัดมาเลยนะครับผม ไปจัดไปก่อน 300 ก้อน เป้าหมายวันนี้นะครับจะบวก 6 นะครับ ไม่รู้ได้หรือไม่ได้นะครับ บวก 1 เอาเรื่องเอาชัยเหมือนเดิม บวก 1 เอาเรื่องเอาชัยนะครับ CURSED Longbow นะบวก 1 เอาเรื่องเอาชัยนะครับผม ไป บวกแค่ 1 นะ เอาเรื่องเอาชัยครับเอาเรื่องเอาชัย โคตรเครียดเลยว่ะเครียดมากๆนะเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วนะ มันเครียดเกินกว่าจะบรรยายนะผม บวก 1 ไปบวก 6 วันนี้ด้วยงบประมาณ 300,000 เพชรนะ ไม่น่าจะพอแล้วดูจากสภาพแล้วนะครับ ไป โอ้โห แหกแต่เช้า เฮ้ย บวกแค่ 2 ยังแหก เลิกไม่ดีแล้ว โอ้โห แค่บวก 2 ก็ ผมต้องสูตรนักคลาสนะ สูตรนักคลาสวิ่งนะ วิ่งกลับบ้าน แล้วก็ เดินอ้อมตรงนี้ใช่ปะสูตรนักแคส เฮ้ยผมขออนุญาตใส่หมวกไอ้นี่แล้วกันนะไอ้เต้นๆนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะ ให้มันขยับตอนระหว่างตี ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ2แล้ว2แล้ว 2แล้วโอ้โหแค่2ก็ลุ้นแล้วอ่ะอันเนี้ยแค่2ก็ลุ้นแล้วไป300ก้อน จัดยาวๆครับไปยาวๆกดยาวๆเหรอกดรัวๆเหรอสูตรกดรัวๆนู่นใหม่แล้วครับเสียหายไปเท่าไหร่ครับพี่เยอะจัดเลยครับผมไม่อยากจะไปคิดถึงมันครับ ไม่อยากไปคิดถึงมันนะฮะพอดีไม่มีคนเอาก็เลยเอานะสงสารคนขายครับผมใช่เปล่าเตรียมงบไว้อยู่ประมาณ 300,000 นะ 300,000 เพชรฟ้านะครับผม โอมกูโอมกูโอมกู ตัว แห่ครับผม ถอดของเขาบอกให้ถอดของนะถอดของถอดของถอดของถอดถอดถอด เหลือแค่อนูนะผมเหลือแค่อนู ตีบวกก็แห่นอนก็แพ้เวรกรรมจริงๆชีวิต อุ้มไป ผมรอไอ้ตัวเนี้ยเด้งเป็นท่าเปะท่าเตะนะซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ปะเดี๋ยวนะซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เป้ง ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วก็เป้งเฮ้ย ต่อครับต่ออยู่แล้วครับคุณบรรทัดไม่ต้องห่วงผมต่ออยู่แล้ว เฮ้ยปึ๊บปึ๊บรอมันเต้นไปก่อนรอมันเต้นก่อนรอให้มันเต้น บวก4ได้นะ บวก4ได้เมื่อไหร่นะ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเป้งโอ้โห ฮัลโหลครับ ได้เลยครับผม ได้ครับผมได้ครับ มาละ เจ้าหนี้ทวงหนี้นะครับผมได้ครับได้ครับได้ไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ขวา เดี๋ยวนะรอเตะท่าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเป้งโอ้โห ไปไหว้ก่อนทีหนึ่งอะเคารพถ้ำมูหนักครับ เคารพถ้ำมูหนักนะครับผมขออนุญาตครับขออนุญาตผมขออนุญาตลงจากมอไซค์ครับ ทำความเคารพครับ ทำความเคารพมูดักแดน มูดักแดนดิ มูดักแดน ทำความเคารพครับเรามามูหนักเราก็ต้องใช้ท่ามูดักแดน อ่ะกลับไป มีแต่คนให้สูตรอ่ะผมไหว้มูหนักแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตามลิชบนหัวนะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเป้งอ่ะ นี่แบรนด์หมวกเดิมแล้วหมวกดั้งเดิมของเรานะครับแล้วก็อันนี้ชุดเดิมชุดเดิมชุดดั้งเดิมที่เราเคยใส่ตลอดเวลานะครับเราต้องลองใช้อะไรที่มันเดิมๆดูนะครับกระเป๋าเป้หมีชุดเดิมที่เดิมๆที่เราเคยใส่นะครับที่เราชุดนี้ในการตีบวก6ธนูฟ้ามาแล้วนะครับแนว3ยิงน้ำพุ3รอบแนว3มา ซ้ายวนซ้ายวนซ้ายใช่ไหมซ้ายคือด้านนี้เหรอ ซ้ายวนซ้ายหนึ่ง รอบนะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหแค่วนแค่นี้ยังแป๊กเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาวนใหม่วนใหม่เอาใหม่เอาใหม่รีเข้าสารย้ายแนวย้ายแนวก่อนเนี่ยบายวนครับวนหนึ่ง วนอ้อมเก้าอี้หน่อยนะครับเก้าอี้เราอย่าขับชนนะครับของเขาของมีค่าของหลวงนะครับหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งรอบ สองแล้วนะ ห้ามหยุดห้ามเบรก กระตุกกระตุกว่ะ สามไป ไป ห้ามลงจากรถแล้วกดตี วนน้ำพุสามรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมต้อง login ใหม่ว่ะมันไม่ใช่หน้าผมนั่งซ้ายบนอ่ะ โอ้โห จบเลย จบแล้วรู้แล้วทำไมรู้แล้ว login ใหม่ก่อนรีตัวก่อน reset ก่อนตัวมันไม่ใช่ตัวผมนี่ผมเล่นตัวใครอยู่ โอ้โหฮวงจุ้ยมันสับเพียนเล่ามั่วไปหมดนะครับ นี่ตัวนี้ดิวะตัวนี้ดิ ตัวนี้ดิหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆนะครับเป้งนะครับตีบวกป้างนะครับตีบวก อารมณ์เดิมๆนะครับชุดเดิมๆนะครับแว่นตาเดิมๆชุดแดงนะครับหมวกบันนี่แบนชุดเดิมๆนะครับ ชุดเดิมๆครับไป ใจต้องนิ่งแล้วก็กด กี่ทีแล้ววะเนี่ย เดินครับเดิน เป้ง กดรัวๆเลยนะ2 ที เอ้ย สี่ สี่ นะครับถ้าแตกต้องหยุดนะครับ กดรัวๆนะกดรัวๆแต่ถ้าไอเนี้ยกันแตกแต่ผมจบเลยนะจบเลยหมดละไม่มีเพชรละ โอ้โหทีเดียวแตก หูเริ่มดับแล้วเดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหม24เหมือนจะไม่พอแล้วป่ะเอ้ยพออยู่ ได้อีกคลิกเดียว ได้อีกคลิกเดียวเท่านั้น ถ้าแตกต้องหยุดนะครับกันแตกแต่ผมจบเลยนะ ให้โปรดเถอะลูกพ่อ ลูกทำอะไรผิด ลูกพ่อ ลูกแก้วแม่แก้วพ่อแก้ว ไอ้ โอ้ ถ้าแตกต้องหยุดนะครับกันแตกแต่ผมจบเลยนะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้
ขอบคุณครับผม